สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาอัปเดตกราฟของไทยเรานะครับผมอันดับหนึ่งก็ KUB นะบอกแล้วว่าอย่านอนหลับนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นแรงนะครับ ตัวนี้ก็หน้า 1,000 ไปได้แล้วล่ะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ไม่ต้องมโนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทำจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์อีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ มาจากตัว 30 บาทตุบไป 12 แต่ตอนนี้ล่าสุดลากมาที่ 319 320 บาทแล้วครับสำหรับเหรียญครับ ใครที่ว่าแพงแล้วแพงอีกนะครับ มันสู้เจ้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้เงินน่าจะไหลก่อนหน้านี้ไหลออกไปนะครับ ผมเมื่อตอนที่ควบกิจคนที่คือไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับคงมีเงินไหลออกไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีเงินไหลเข้า แล้วก็มีกลุ่มนักลงทุนนะครับ ที่รู้ว่าธุรกิจมันดีนะครับ ก็จะนี่ต่อระวัง 400 นะครับ ระวังคืนนี้ไป 400 เดือดร้อนกันบ้างนะครับ ผมสำหรับเหรียญกลับนะ ผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ เพราะเป็นการคาดเดาของผม ก็เดาถูกทางมานะครับสำหรับ jfin ก็100กว่าแล้วนะครับ ก็พูดไว้เสมอนะครับ โอเคครับ jfin ทะลุแล้ว แปลงแล้วแปลงอีกได้นะครับ คนไหนที่รอก็ไม่มีวันได้ของนะครับ ก็บอกได้แค่นั้นนะครับ ถ้าไม่แบ่งไม้สะสมนะครับ เพราะว่าอนาคตถ้าเกิดไปตัวร้อยได้ตัวพันก็ไปได้นะครับ ไปได้หมดตอนนี้สามตัวนี้นะครับ ดังนั้นแล้วตัวที่ถูกอยู่ก็คือ six นะครับธุรกิจไม่รู้มันทำอะไรบ้าง แต่ผมมั่นใจเลยว่ามันก็ต้องไปตัวร้อยเช่นกันนะสำหรับผมนะครับสำหรับคนอื่นเพื่อนๆไม่รู้ก็ศึกษาเอาเองนะครับผมโตแล้วนะครับ แปลงแล้วแปลงอีกนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเบรกตรงนี้ได้นะครับ8บาท8บาท50นะครับ เพื่อนๆดูยอดนี้นะ ยอดนี้นะครับ ยอดนี้ขึ้นออกข้างนะออกข้างตรงนี้เบรกนะครับ สามเหลี่ยม เดี๋ยวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อีกนะครับไปนะครับ ยาวไปเลยนะครับผมภาวนานะครับ ว่าอย่าให้เกิน10บาทก่อนนะครับ ผมต้องการสะสมเพิ่มนะครับ รอเงินนิดนึงนะครับ ผมก็โอเคนะครับ มันไปได้ตัวอื่นก็ไปได้นะครับ ตัวอื่นไปได้ตัวนี้ก็ไปได้นะครับ ดังนั้นแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามผมใน TikTok นะครับ ก็ให้มาติดตามใน YouTube นะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมลงไปเนี่ยประมาณมากกว่า 5 นาที ดังนั้นแล้วเพื่อนๆอาจจะฟังแล้วมันหายไปเลยนะครับ ทุกคลิปจะบอกว่าไม่ได้เป็นผู้ชี้นำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัว แต่คำพูดการจาของผมเผื่อว่าเพื่อนๆนำไปปรับใช้ในชีวิตได้บ้างนะครับผมนะครับ อาจจะมี100คำ99 คำที่รู้สึกไม่โอเค แต่ถ้ามีสักคำหนึ่งอาจจะโดนใจคุณอาจจะทำให้คุณมีกำไรได้นะครับเพื่อนๆ ก็ ตอนนี้ต้องรีบทำการบ้านอย่างแรงนะครับ เหรียญ six ตัวไหนที่ไปแล้วมันก็ไปได้อีกนะครับ แต่อยากฝากว่าเหรียญ six ไว้นะครับเพื่อนๆ ตื่นมาเห็น 16 บาทก็ได้พรุ่งนี้นะครับไอ้ยะนี่คือเดานะครับ มีข่าวดีของบิต shibainu ด้วยนะครับ มีข่าวดีนิดนิดหน่อย เพื่อนๆคงทราบแล้วเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้อ่านเท่าไหร่นะอ่านผ่านๆแต่ไม่ได้ถูกอักขระสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่มาบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลงทุนในเหรียญของไทยเรานะครับ ที่เหรียญของไทยเราแล้วก็มีบิตคอยน์ Ethereum ADA เหรียญนอกด้วย แต่มีของไทยที่ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆมาดูในใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับลกตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ กดเข้าไปตรงนี้นะครับผมสมัครนะครับจะใช้ user อีเมลแล้วก็ตั้ง password ได้เลยตามที่เขาว่านะครับเดี๋ยวเรียนรู้ได้ตนเองเลยนะครับผมหรือไม่ก็ดู YouTube ในประกอบ ของคนอื่นนะครับดูประกอบว่าสมัครยังไงประมาณนี้นะครับผม แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากสนใจอยากจะ เทรดชิบะอินุนะครับของไทยเราจะมีอย่างเดียวนะครับก็คือของโบรกบิตาซ่านะครับเพื่อนๆก็ลองสมัครดูนะจะมีตัวนี้ส่วนเหรียญวีโร่ น่าจะเป็นของ CP หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพื่อนๆลองกินใน YouTube นะเขาร่วมกับ13ประเทศอาจจะมาใช้ในการค้าขายเกี่ยวกับทรูอะไรแบบนี้เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากจะอยู่ในเว็บถ้าเพื่อนๆจะสนใจซื้อตัวนี้นะจะอยู่ในที่ เว็บบิตาซ่านะครับบิตาซ่าก็ราคาตั้งแต่30บาทย่อลงมาเหลือ6บาท7บาทนานมากแล้วนะครับ6บาท7บาทนานมากแล้วถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆทำการบ้านเพิ่มเติมเองเพิ่มเติมนะครับ หอบเหนื่อยเลยนะครับผมตอนนี้ผมจะมาบอกว่าเหรียญวีโร่นะครับขอบคุณพี่นะครับที่ทักมาหาผมว่าโค้ชทราบหรือยังนะครับนี่คือถ้าใคร staking ทันนะครับผมของเหรียญตัวนี้นะครับ ก็วีโร่ นะครับ 120% นะครับ90วัน60วัน100 30วัน80ยืดหยุ่น30ก็ดังนั้นแล้วเพื่อนๆลองดูนะครับตัวนี้ที่มี staking ครับมีเฉพาะในเว็บ OKEX เท่านั้น OKEX เพื่อนๆจะทราบว่าเพื่อนๆจะต้องสมัครยังไงนะครับมันมีเว็บแรกเนี่ยที่ผมให้เพื่อนๆดูนะคนไหนที่อยากจะซื้อเหรียญนะครับที่เป็นลักษณะของผมได้รวบรวมไว้ทุกโบรกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Binance หรือของไทยของนอกนะครับลองศึกษาดูใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับผม ส่วนจะมีพวกเหรียญอีลอนเหรียญ Dogecoin Baby Doge แล้วก็ชิบะอินุคิสึอากิตะ NFP Star CM หรือเหรียญต่างๆนานาแล้วก็มีเหรียญของไทยเราด้วยที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับว่าของใครนะครับผมประมาณนั้นนะเราไม่ได้ก้าวก่ายแต่น่าจะใช่แหละผมมาในหนังสือในเครือนะครับผมก็กดเข้าไปสมัครตรงนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่มีแล้วก็ลองกด staking ตัวนี้ได้นะถือกินดอกเบี้ยได้ด้วยข้อดอกเบี้ยโอเคเลยนะครับผม โอเคนี่คือมาแนะนำโบรกด้วยแล้วก็ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเทรด Forex ก็มี Broking Net ที่ผมใช้นะครับมีหลากหลายเลยครับข้อมูลข่าวสารนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วน กราฟชิบะอินุนะครับผม เดี๋ยวนะครับชิบะอินุนะครับผมขออนุญาตดูขออนุญาตใช้กระดานของ Binance นะครับผม BNB Binance นะครับ Spot นะครับผมแซนเพื่อนๆใช้ดูแซนนะครับ ชิบะอินุนะครับเดี๋ยวดูชิบะอินุให้นะครับเดี๋ยวไปดูข่าวของ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะผมใช้เพียงแค่นี้ยังทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเพื่อนๆก็ต้องตะกุกตะกักนะครับเอาแค่ว่าเข้าใจพอว่ามีข่าวดีนะเพราะผมไม่ถนัดในการสรุปให้ใครฟังนะครับผมถนัดที่สรุปให้กับคนตัวเองมากกว่านะครับผมขอบคุณตัวนี้นะครับที่เขาแชร์กันมานะครับผมก็คือ Bitcoin ไทยนะครับมือใหม่เทรด Bitcoin นะครับก็ New GG หรือเปล่าขออ่านแบบนี้ถ้าเกิดภาษาอังกฤษอ่านผิดแล้วก็อาจจะก้ามไปนะครับก็คือแพลตฟอร์ม e-commerce นะครับที่เน้นด้านเทคโนโลยีรายใหญ่ได้ประกาศว่าชิบะกำลังจะมาถึงแพลตฟอร์มในเร็วๆนี้ในปัจจุบัน New GG ยอมรับคริปโตเคอเรนซีผ่าน BitPay ผู้ให้บริการชำระเงินคริปโตคาดว่าจะเพิ่มการสนับสนุนชิบะ ในไม่ช้า ตามที่อดัมมารอน ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะ CEO ของ AMC นะครับผมกล่าวว่าบริษัทของเขาจะเริ่มรับชิบะสำหรับการชำระเงินในไตรมาสแรกเนี่ย กล่าวว่าบริษัทเขาจะเริ่มรับคำว่าเริ่มรับเนี่ย เราอย่ารอให้มันถึงว่ารับแล้วนะครับเนี่ยเรานักลงทุนเราแค่เขาคาดการณ์แบบนี้แต่เราลงทุนก่อนที่เขาจะบอกว่าเริ่มรับนะเพราะเราคาดการณ์แล้วว่าเราลงทุนตั้งแต่ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวต่อไปจะไปเข้าห้างร้านต่างๆมีนักลงทุนใหญ่ๆเข้ามีกองทุนเข้าหรือมีสิ่งดีๆมากขึ้นเนี่ยนี่คือเราลงทุนแบบนี้มาก่อนแล้วดังนั้นแล้วเราจ้างเขาเข้าไม่เข้าไม่เป็นไรครับผมเราอยู่ได้นะครับให้มันโตไปตามของมันเองก็ได้ไม่ต้องมาดิ้นรนเข้ามากมายแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามากมายเนี่ยเรายืนเฉยๆรอนับเงินอย่างเดียวนะครับผมก็จะมีคนที่มาเสนอราคาให้เรามากกว่านี้ที่ราคาแพงกว่าแล้วก็จะแย่งให้ราคากันนะครับผม แล้วเราก็จะเลือกให้ราคาคนที่ให้ราคาที่ดีกว่าเรานะครับ โอเคสำหรับเขาไตรมาสแรกนี้นะครับก็คือชิบะนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองไปหาดูในนี้ได้นะครับแต่ว่าเขาแชร์มาให้ผมนะครับผมเห็นแล้วนะครับแต่ว่าพี่ก็แชร์มาก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ชิบะนะครับกำลัง มาถึง New GG นะไม่ช้าแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซประกาศใน Twitter วันศุกร์นะครับว่า ชิบะกำลังจะมาถึงในเร็วนี้นะครับ เป็นหนึ่งที่ผู้ค้าปลีกออนไลน์นะครับเทคโนโลยีอเมริกาโดย เดี๋ยวนะครับโดยเข้าถึงได้ทั่วโลกอ๋อแพลตฟอร์มของอเมริกานะครับโดยเข้าถึงได้ทั่วโลกนะครับในยุโรปเอเชียแปซิฟิกและ ลาตินอเมริกาและตะวันออกนะครับผมแพลตฟอร์มของบริษัทมุ่งเน้นไปที่ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นะครับ และส่วนประกอบ PC เล็ปท็อปนะครับ เล็ปท็อปไหมครับน่าจะใช่นะครับผมระบบเกมชิ้นส่วนยานยนต์นะครับและเครื่องมือเครื่องใช้สำนักงานนะครับผม ก็ใน GG นะครับไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประกาศอาชีบะ อย่างไรนะครับแต่อย่างไรนะครับผมก็ตามแพลตฟอร์มยอมรับคริปโตเคอเรนซีจำนวนหนึ่งนะครับ BitPay ผู้ให้บริการนะครับคาดว่าชิบะ ในรายการคริปโตเคอเรนซีที่รองรับรวมถึง Dogecoin ของคู่แข่งนะครับผมเหรียญมีมนะครับก็โอเคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีผมสรุปได้แค่นี้นะครับขอโทษที่อ่านตะกุกตะกักนะครับเพราะไม่ได้กรองมาก่อนก็อย่าเอาอะไรมันง่ายเกินไปนะครับผมก็ไปเรียนรู้เองบ้างนะครับโอเคผมจะไปดูตัวอื่นแล้วกันนะครับไปดูของกราฟกันดีกว่านะครับไปดูกราฟเดี๋ยวแวะไปดูของ Bitkub หน่อยนะครับจึ๊กลึก โอ้โหนะครับไม่อยากรู้เลยจะไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะไป200มาจากตัวบาทมาจากตัวสลึงตรงนี้มาตัวร้อยได้สบายตรงนี้ไปตัวพันได้สบายเมื่อไปตัวพันได้ตัวนี้ไปตัวร้อยได้ตัวนี้ไปตัว200 300ได้ครับอย่างนั้นแล้วไม่ต้องเครียดนะครับเพื่อนๆนะครับดีใจกับทุกคนด้วยจ้า โอเคไปดูครับตัวที่เรารักมากที่สุดในโลกดีกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ทำให้เราทุกข์บ้างนิดหน่อยนะครับสำหรับชิบะอินุนะครับเพื่อนๆชิบะอินุนะครับ เราโชคดีหรือว่าโชคร้ายไม่รู้นะครับโซนที่เราได้กันนะครับโซนนี้เลยแล้วก็เข้าถึงเด้งเลยนะครับเข้าถึงเด้งเลยโซนของเรานะเข้าถึงเด้งเลยย่อลงมานะครับให้คนอกแตกตาย0ถึง100ถ้าลงทุนตรงนี้สัก 10,000 บาทตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก 4,000 บาทนะครับกดเมื่อ 4,000 บาทยอมขายทิ้งขาดทุน 6,000 แล้วเหลือ 4,000 นี่แหละก็ซื้อกลับเมื่อตอนมันขึ้นไป 5,000 ก็จะดันราคาขึ้นไปอีกนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูกราฟของ วีคดีกว่านะครับก็วันนี้วันที่28ใช่ไหมครับ29 30อีก2วันนะครับอีก2วันหวังว่าครับวีคนี้จะปิดเป็นแท่ง โดจิหรือว่าจะเป็นแท่งแบบนี้ก็ได้นะครับดึงขึ้นไปนิดนึงทำให้มันสวยๆเขียวๆแล้วก็จะเกิดแท่งใหม่แต่ถ้าลงแบบนี้อีกก็เลิกเล่นเถอะครับไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม ตัวต่อไปกราฟ day นะครับกราฟ day บีบแค่มาเรื่อยๆแสดงว่า ถ้ามันไม่ขึ้นคืนนี้ก็ขอให้มันบีบอีกสักวันหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อนๆ1วันอันนี้รู้สึกเฮ้ยทำไมพอดีเลย หรือว่าผมแกล้งว่าได้มันพอดีนะครับเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ1วัน2วันหรือจะลงแบบนี้อีกก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้แต่ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับเดือดร้อนแน่นะครับเพื่อน ตื่นเติดเจ้าไทยแน่นอนอย่ามัวหลับไหลนะครับ กราฟ S4 นะครับ S4 ยังย้อยอยู่นะจ๊ะก็บีบออกข้างอยู่เรื่อยๆ S4 หมายความว่ามีเวลาอีก2วันนะครับ S4 ก็ประกอบด้วย1แท่ง1ชั่วโมงประกอบกัน4แท่งอยู่เนี้ย โยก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 เรียกว่า 3,500 ตอนนี้อยู่ในสอบ 3,500 นะครับถึง 3,800 นะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วออกข้างนะครับ ส่วน time frame ของ1ชั่วโมงก็เล่นอยู่แบบนี้ตลอดเลย M15 ก็อยู่แบบนี้นะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับตายไปก็มันไม่ขึ้นนะครับผมก็อยู่ด้วยความจริงก่อนนะครับตอนนี้นะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับหวังว่าชิบะอินุคงจะกลับไปดีดไปที่แนวต้านตรงนี้ได้นะครับ 3,800 3,800 3,800 73ก็เอาเป็นว่าแนวต้านใหญ่ของ time frame S4 time frame S4 แนวต้านใหญ่อยู่โซนนี้นะครับเพื่อน 3,900 ตีว่า 4,000 แล้วกันนะเพื่อนๆถ้าเกิดทะลุ 4,000 ได้ก็ราคาก็จะบินแล้วนะครับตอนนี้นะครับอีกวัน2วันนะครับผิดรอบเดือนผิดไตรมาสนะครับไม่แน่อาจจะมีใครเข้ามาไล่ราคาก็ได้นะครับผม โอเคข้อมาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับยังไงคลิปนี้ อาจจะไม่ดีที่สุดนะครับแต่ก็หวังดีกับเพื่อนๆที่สุดเช่นกันนะครับผมขอให้ไปที่3870นะครับเพื่อนๆ นะครับพรุ่งนี้เงินเดือนใครออกก็เก็บสะสมนะครับตัวไหนก็ได้ นะครับผมอย่าวันเวลาผ่านไปครับอย่ารอนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับคลิปนี้ก็คิดว่า Shiba Inu เป็นตัวที่ดีมากสำหรับผมแต่ไม่แน่ใจว่าดีกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเรียบร้อยครับมาแล้วหมดแล้วครับผมมาแล้วหมดแล้วโอ้โหโอ้โหไปอีกครับไปสิไปสิไปสิเพื่อนๆดูนะครับตัวที่ jfin ใช่ไหมตอนที่มัน1 บาท21 บาทนะครับพอ1 บาทนี่กว่าจะขึ้นไป2 บาทโอ้โห 100% ตาเหลือกเลยกว่าจะไปกัน ถูกต้องไหมครับ กว่าจะไป3 บาท ซื้อ2 บาทต้องไป4 บาทถึงจะได้ 100% แต่คนนี้ที่ซื้อ1 บาท2 บาท3 บาท100 200ถ้าไป4 บาทก็ 300% แต่ทำไมอ่ะ100ไป3เนี่ย100ไป4เนี่ยมันดีดง่ายมากเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ซื้อ100บาทต้องไปอีกสัก200นะครับเพื่อนๆต้องไป200นะถึงจะได้เท่ากับ 100% เนี่ยคนที่ทำเก่งก็ขายก่อนรอก่อนรอรับเหรียญนี่คุณจะพลาด big shot แบบนี้ นะครับแล้วกับการที่ว่าถือไป1 บาทไม่ขายไป10 บาทเพื่อนๆจะได้9เด้ง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อที่10 บาท ไอ้มันไป20เพื่อนๆก็จะได้แค่10เด้งแต่คนนี้ได้เป็น9เด้งตรงนี้10เด้งตรงนี้ได้เป็น20เด้งนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดไป1 บาทไป100ครับกี่เท่า เนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าการซื้อและถือหรือรอนะครับผมคิดว่าก็เป็นโอกาสดีนะครับคริปโตนะครับมันโตตามชื่อไม่ต้องมาดิ้นรนมันมากนะครับผม โอเคเห็นไหม105เมื่อกี้103และ2 บาทมันคืออะไรผมถามคุณสักคำหนึ่ง2 บาทมันคืออะไรเนี่ยเมื่อกี้103 103ไป105 2 บาทส่วนต่าง แล้วคนที่ซื้อ1 บาทกว่าจะมา2 บาทได้ต้องวิ่ง 100% วิ่งเกือบตายกว่าจะมาแต่ตอนนี้แล้วคุณคิดดูสุดๆเลยครับผมขยับทีละ2 บาทขยับคนไหนที่ซื้อ1 บาทที่ถือเฉยๆโง่ๆไว้นะครับ100 บาท 100% พอมันดีดไปจาก3 บาทไป2 บาทและ3 บาทไป5 บาท ดีด2 บาทคนนี้ดีดทีละ100 200คนนี้ดีดทีละ 200% นะตรงนี้แต่ตรงนี้ดีดทีละเป็นพันเป็นหมื่น ดีดทีละเป็นพันเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับดีดจาก100ไปจาก1 บาทไป100อ่ะแต่คนนี้ที่ซื้อที่100ต้องไป ต้องไป200นะครับถึงจะได้ 100% ต้องไป150นะถึงจะได้ 50% นะครับนี่คือหลักคิดนะครับเพื่อนๆโอเคครับตัวนี้ต่อไปนะครับทำจุดสูงสุดได้หรือเปล่านะครับทำจุดได้สูงสุดได้หรือเปล่าครับ โอเคนะครับเนี่ยจุดสูงสุดประวัติศาสตร์ของตัวนี้นะครับอ๋อจุดสูงสุดประวัติศาสตร์หรือยังเดี๋ยวดูก่อนนะครับ จุดสูงสุดหรือยังโอ้โหนะครับไม่เป็นไรครับเรียบร้อยครับคืนนี้นะครับรอเลยนะครับ14 บาทนะครับผมแน่นอนเลยคืนนี้ผมนับเงินแน่นอนเลยนะครับรอเลยนะครับตัว100 บาทก็ไปได้นะครับตัวอื่นไปแล้วนะครับโอ้โหนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับผมสวัสดีครับ ก็ไป339เลยครับผมโอ้โหนะครับบิดกลับสุดยอดมากครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับโอเค